สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 8 นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนทำ CRUD ของข้อมูลแผนกงานนะครับ Department นะครับ EP ที่แล้วผมได้สอนการทำสมาชิกไปนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปสร้างตาราง Department ในฐานข้อมูลก่อนนะครับ ไปที่ mysql ของเรานะครับ ก็คือ php myadmin นั่นเอง จะเห็นตารางที่ชื่อว่า material db นะครับ ตัวนี้คือก้อนฐานข้อมูลของเราครับ ชื่อฐานข้อมูลก้อนนี้ แล้วก็ข้างในจะมีตาราง user ที่รองรับสมาชิกไว้แล้ว ให้ทุกคนกด new นะครับ พอกด new ก็จะเห็น table name ด้านบนอย่างนี้นะครับ อ่ะ ผมจะตั้งว่าเป็น department นะครับ มี s ด้วยนะครับ ตามด้วย field ที่เป็น d_id ก็คือเป็น primary key นั่นเองครับ อย่าลืมกด auto นะครับ AI ตรงนี้ด้วยนะครับ มันก็จะขึ้นตรง primary ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลเป็น 10 ตัวอักษรอ่ะ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเก็บเป็นชื่อแผนกนั่นเองนะครับ dname นะครับ ตามด้วย type เป็นวาชานะครับ แล้วก็ 100 ตัวอักษร พอได้ 2 คอลัมน์นี้เสร็จแล้วกด save นะครับ เพราะเราจะเก็บแค่ 2 คอลัมน์นะครับ ก็คือมี primary key กับตัวที่เป็นชื่อแผนกนั่นเอง อ่ะ ข้อมูลก็จะได้เป็นเปล่าๆแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนตั้งตามผมเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนที่เป็น Workshop นะครับ ตรงนี้นะครับผมได้ทำโค้ดตัวอย่างนะครับ ที่ตรงกับ dname ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าทุกคนไปตั้งชื่ออื่นนะครับ ก็จะต้องปรับโค้ดใหม่ทั้งชุดเลยนะ ตั้งแต่เพิ่มลบแก้ไขนะครับ ถ้าทำตามผมก็จะได้โค้ดชุดเดียวกันเลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูตัวระบบของเราก่อนนะครับ ก็คือในส่วนที่เป็นเมนูสมาชิกเราต้องไปทำเมนูเพิ่มก่อน ไปที่หน้าโปรเจกต์ของเรานะครับ เปิดไฟล์ที่ชื่อว่าเมนูขึ้นมาก่อนนะครับ ตรงนี้จะเห็นคำว่าสมาชิกนั่นเองนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับสมาชิก ให้ทุกคนก๊อปมานะครับ แล้วก็มาวางนะครับ แล้วตรงนี้เปลี่ยนคำว่าสมาชิกเป็นแผนกนั่นเองนะครับผม อ่ะ แล้วก็ให้ a href link ไปที่ department นั่นเอง department นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องมี s นะครับ ถ้าตั้งชื่อไฟล์นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมสร้างฐานข้อมูลที่มี s ไว้เฉยๆเพราะเราเก็บข้อมูลหลายแผนกนั่นเอง แล้วก็ตัวที่เป็น active นะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้นะครับ ตั้งให้เขาเป็น department ด้วยนะครับ กด save ไปนะครับ อ่ะ แล้วก็กด refresh หน้าระบบดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้แผนกก็จะเปลี่ยนตามนั่นเอง อ่ะ พอเราคลิกไปแล้วตัวไฟล์ที่ชื่อว่า department.php ยังไม่มีนะครับ ให้ทุกคนไปเอาตัวอย่างไฟล์ที่ชื่อว่า user นะครับ ให้ทุกคนทำการ save as ได้เลยนะครับ save as เสร็จแล้วก็เปลี่ยน user เป็น department.php แบบนี้นะครับ โอเค ผมก็จะทำช้าๆไปด้วยนะครับ อ่ะ ถ้าทำเร็วเกินไปก็ผิดนะครับผม โอเค แล้วก็กด save ไปเลยครับผม ได้ไฟล์นี้มาแล้ว เรามาลองดูครับผม พอคลิกแผนก เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเป็นข้อมูลของ user อยู่ ตรงนี้นะครับ อย่าลืมก็เปลี่ยนเป็น department ด้วย แล้วก็ในส่วนที่เป็นของ ตัว user นั่นเอง เรามาแก้ปุ่มตรงนี้นะครับ ไปที่ Workshop ของผมนะครับ มีปุ่มให้แล้วนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ สร้างปุ่มสำหรับเพิ่มข้อมูล department.php ให้ทุกคนก๊อปมาทั้งหมดของปุ่มนี้นะครับ แล้วก็มาวางแทนตั้งแต่ div class container ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลบออกไปแล้วก็มาวาง เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ตั้งแต่เป็น department edit department list แล้วก็ตัวที่เป็น add นั่นเองนะครับ แล้วก็กด save ไป เรามาลอง refresh ดูครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ข้อมูลก็จะโล่งหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เราปิด error ไว้หรือเปล่า เราไปเปิด error ดูนะครับว่ามันจะ error อะไรบ้างก็ได้ ไปที่ condb นะครับ ตรงเช็คตรง ปิดโหมดที่เป็นแจ้งข้อผิดพลาดตรงนี้ครับ ถ้าเป็นเครื่อง Windows น่าจะเห็นนะครับ เครื่อง Mac มันต้องไปตั้งค่าที่เป็นไฟล์ที่เป็น php.ini ก่อน เดี๋ยวอันนี้ขอข้ามไปเลยแล้วกัน เพราะว่าถ้าเป็นเครื่อง Windows อาจจะเห็น error ว่าทำไมมัน include ไฟล์นี้ไม่เห็นอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็นเครื่อง Mac เดี๋ยวมันต้องตั้งค่า setting เยอะหน่อย เดี๋ยวมันจะเสียเวลาในการทำสอน CRUD เดี๋ยวผมทำตาม Workshop ไปเลยแล้วกัน โอเค เรามาต่อตรงที่ Department นะครับ ตรงนี้ ไฟล์เพิ่มข้อมูลนะครับ ตรงนี้ไฟล์ add กับไฟล์ edit แล้วก็ไฟล์ list เราจะเอาไฟล์ department list ก่อนนะครับ ตรงนี้ เรามาสร้างไฟล์นี้ก่อนนะครับ แล้วก็กด save ไป ก็จะมีข้างบนสุดนะครับ ขั้นตอนก็จะคล้ายๆกับของ user เลยนะครับ แต่มันก็จะสั้นกว่า เพราะว่ามันมีแค่ field เดียวก็คือ dname นะครับ เพราะว่าถ้าคลิปนี้นะครับ CRUD เสร็จแล้ว คลิปต่อไปมันก็จะไปเชื่อมต่อกับตาราง user ที่เป็น user list อีกทีนึง เพราะว่าเรามีการเชื่อมแผนกเป็นตัวเลขไว้ก่อนนะครับ department ID แต่ยังไม่รู้ว่าคนนั้นอยู่ที่แผนกไหนนั่นเอง ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับ ข้อมูลก็ยังไม่โชว์นะครับ เพราะว่าในข้อมูลตารางก็จะบอกว่าไม่มีข้อมูลเลย เพราะว่าเรายังไม่ได้เพิ่มในฐานข้อมูลเลย เราไปที่ department add ครับผม ทีนี้ก็จะเป็นไฟล์เพิ่มข้อมูลแผนกนั่นเอง ไฟล์เพิ่มข้อมูลแผนกก็จะมี 2 ตัวนะครับ คือ 1 เป็นไฟล์ที่เป็นฟอร์ม ก็คือไว้สำหรับ ส่งค่าไปที่ไฟล์ที่เป็น addb นะครับ ก็คือไฟล์นี้เพื่อจะเก็บลงฐานข้อมูลนั่นเอง ตรงนี้ผมคอมเมนต์โค้ดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนไปศึกษาโค้ดต่อได้นะครับ ตรงนี้ หรือว่าถ้าใครสงสัยว่าที่มามันเป็นยังไงในส่วนที่เป็น query หรือเป็นอะไร ให้ทุกคนนะครับไปถามตัว AI ได้นะ เพราะว่าทุกวันนี้ AI มีหลายตัวที่สามารถอธิบายโค้ดแต่ละบรรทัดให้เราได้ แต่แค่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนั่นเอง ก็คือไม่ผิดครับ สามารถใช้ AI ได้นะครับ ในการตัวช่วยให้เราทำโค้ดง่ายขึ้น นะครับผม โอเคครับ นี่ครับผมก็จะคอมเมนต์ไว้หมดนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็น SQL statement แล้วก็ส่ง ไปที่ไฟล์ไหน แล้วก็เช็ค status ยังไงนั่นเอง โอเคครับ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเรามาลอง refresh หน้าระบบดูครับผม ผมจะกดเพิ่มข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็จะกรอกเป็นการตลาดและบันทึกข้อมูล เห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะเข้ามานะ เป็นข้อมูลที่ 1 การตลาด แล้วก็ สามารถเช็คข้อมูลซ้ำได้นะครับ เห็นไหมครับ มีแผนกนี้แล้ว ไม่สามารถบันทึกได้ เป็น HR เป็นบุคคลนั่นเอง เห็นไหมครับ ก็จะไม่ซ้ำ แล้วก็จะสามารถบันทึกได้ ฐานข้อมูลก็จะเข้ามานะครับ ตรงนี้ DID กับ dname ก็จะเข้ามาแล้วเป็น 1 เป็น 2 ต่อมานะครับ ในส่วนที่เป็นการแก้ไขนั่นเอง ก็จะเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า department_edit นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ department_edit โอเค แล้วก็ในส่วนที่เป็นบันทึกลงฐานข้อมูลนะครับ ตรงนี้ department edit db อย่าลืมนะครับ มันจะมีไฟล์ที่เป็น get ด้วยนะครับ ที่ดึงข้อมูลมาแสดงก่อน ก่อนจะบันทึกลงฐานข้อมูล ก็คือไฟล์ด้านบนนี้ นี่ครับสำหรับ get ข้อมูล department มาแสดงในฟอร์มแก้ไข ก็คือไฟล์นี้ เป็น underscore edit div -get php โอเคครับผม ก็จะมี add edit แล้วก็ delete ในส่วนแก้ไขก็จะคล้ายๆกันนะครับ ในการแก้ไขนะครับ เราสามารถดึงข้อมูลขึ้นมาก่อนนะครับแล้วผมขอ refresh ก่อน กดเด้งออกเฉย ตรงนี้ แล้วก็กดแก้ไข ปุ่มแก้ไขไม่ทำงานนะครับ โอเคครับ ผมว่าชื่อไฟล์มันน่าจะเว้นว่างไว้นะครับ ตรงนี้ rename แล้วก็กดตัว D ลบไป 1 ขั้น เหมือนเมื่อกี้ผมก๊อปมาแล้วมันทำให้ค่าว่างระหว่างชื่อไฟล์เป็นเว้นวรรค ถ้าทุกคนไม่ได้ติดเรื่อง dept_get.php ก็น่าจะไม่เป็นไรครับ อาจจะเป็นติดที่ชื่อไฟล์ เห็นไหมครับ อ่ะ โอเค พอเราสามารถแก้ไขนะ ผมจะแก้ไขเป็น 222 อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น HR ล่ะครับ แบบว่าให้มันซ้ำไปเลย มันก็จะบอกว่ามีชื่อแผนกนี้แล้วไม่สามารถกดบันทึกซ้ำได้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ในส่วนที่เป็นของ department delete นะครับ delete นั่นเอง deep delete นะครับ ตรงนี้ เอามาลองเทสดูนะครับ พอผมกดลบ ID ที่ 1 นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดโอเค ลบข้อมูลแผนกเรียบร้อย โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะมาสอน CRUD เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาทำตัวที่เป็น left join ตารางของสมาชิกนะครับ เพราะว่าตัว 1 ตรงนี้มันยังไม่ได้เป็นชื่อแผนกจริงๆในฐานข้อมูล เราต้องมาจอยในตัวนี้ก่อน แล้วก็พอจอยตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ตัวที่เป็นเพิ่มข้อมูลนะครับ แผนกตรงนี้มันก็จะต้องให้เลือกที่มาจากฐานข้อมูลได้จริงๆ เพราะอันนี้ผมจำลองไว้ก่อน แล้วก็ในส่วนที่แก้ไขก็เหมือนกัน แล้วก็มีอีกหนึ่งไฟล์ที่จะต้องไปแก้คือในส่วนที่เป็น register นะครับ ก็คือตรงนี้เห็นไหมครับ ที่เราเลือกแผนกได้ แล้วเราก็จะปิดตัวที่เป็น select row ไป แล้วก็ตัวที่เป็น active กับ inactive เราจะปิดไปให้หมด ให้เขาเลือกแผนกกรอกข้อมูลแค่ username password full name email เบอร์โทร แค่นั้นพอ ตัวนี้ไม่สามารถเลือกได้นอกจากจะเป็นแอดมินเท่านั้น การสมัครสมาชิกไม่ user ไม่จำเป็นต้องเลือกตรงนี้ได้นะครับผม ครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็ขอขอบคุณครับ